สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันส่วนมากถ้าไม่เดินข้างนอกก็ขับรถค่ะ เพราะว่าเวลาออกมาข้างนอก สมองมันปลอดโปร่งยิ่งกว่ากันค่ะ เวลาแม่เพ็ญนั่งอยู่เฉยๆนั่งพูดนั่งคุยอยู่ที่บ้านนะคะ มันพูดไม่ค่อยจะออก ส่วนมากมันจะติดอ่างค่ะ <laughs> เวลาออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันจะพูดลื่น พูดคล่องกว่ากันแม่เพ็ญก็เลยมาพูดตอนขับรถบ้าง หรือว่าเดินบ้างนะคะ ส่วนมาก หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปด้วยค่ะ นั่งพูดนั่งจ้องจอแล้วก็พูดแล้วมันพูดไม่ค่อยจะออกไงค่ะ <laughs> ก็เลยเจอกันในรถค่ะ ครั้งนี้ ความจริงแม่เพ็ญก็ไม่เคยติดข่าวหรอกค่ะแม่เพ็ญก็อยากจะออกมาพูดในเรื่องข่าวที่แม่เพ็ญได้ติดตาม ปกตินี้แม่เพ็ญไม่เคยได้ติดตามข่าวอะไรเลยทางเมืองไทย แต่ตอนหลังนี้แม่เพ็ญก็ดูบ้างที่ไม่ได้ดูข่าวนั้น เพราะว่าแม่เพ็ญก็มีธุระของแม่เพ็ญนะคะ เวลาเข้าไปใน YouTube นอกจากตัดต่อ แล้วก็ตอบเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียน ทักทายแม่เพ็ญนะคะ ทุกคนเข้ามาทักทายแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็จะต้องตอบกลับอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาธุระอย่างอื่นก็อีกมากมายค่ะ ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งดูข่าวหรือติดตามข่าว แล้วก็ไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้ดูหนัง เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเวลา มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องสร้างขึ้นมาให้คนหลงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี่ไม่เคยดูอะไรเลยค่ะ ข่าวเคอก็แทบจะไม่รู้เรื่องเลยที่เมืองไทย แต่ครั้งนี้แม่เพ็ญน่ะดูข่าว อยู่ๆก็ดูข่าว เพราะว่ามันเด้งขึ้นนะคะ มันเด้งขึ้นบ่อยมากเลย เรื่องเดียวแม่เพ็ญก็เลยอยากจะมาออกความคิดเห็นค่ะ หรือว่ามาคุยกันเรื่องทองนะคะ เพื่อนๆเรื่องทอง สมัยนี้เขาฮิตเรื่องทองมากเลย เพราะว่าเรื่องทองนั้นมันเป็นสมบัติที่มันไม่หายยิ่งเก็บเอาไว้มันก็ยิ่งได้ราคา ก็ตอนนี้ข่าวทองกำลังจะดังมาก ไม่ใช่ข่าวทองนะคะเพื่อนๆพูดถึงว่าข่าวคนขายทองอะค่ะแม่เพ็ญก็เข้าไปติดตามชม ก็ไม่รู้หรอกค่ะ มีอยู่คำหนึ่งที่เขาเขียนหัวข้อเอาไว้ว่า ไม่มีใครไม่รู้จักแม่ตั๊ก <laughs> แม่เพ็ญก็เลยเข้าไปดู เอ๊ะ เราก็ไม่รู้จักนะ แล้วทำไมเขียนบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักแม่ตั๊ก แม่เพ็ญไม่รู้จัก แม่เพ็ญก็เลยว่า เอ๊ะ แม่ตั๊กนี้คือใคร พอเข้าไปดูเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆติดเลยค่ะ เข้าไปดูทีนี้มันก็ติดตามต่อ ต่อกันต่อกันหลายข่าว ทีนี้มันก็มีลูกโซ่นะคะ แล้วคนนั้นก็มาโยง คนนี้ก็มาโยงแม่เพ็ญก็เลย เอาดูก็ดู <laughs> แม่เพ็ญก็เลยดู ดูที่มันโยงกันนะคะ ว่าใครเป็นใครจะได้รู้เรื่องว่าเขาพูดถึงใคร พูดเรื่องอะไร ถึงใคร แม่เพ็ญก็นั่งดูเป็นวันเลยค่ะ พอนั่งดูเป็นวันทีนี้มันก็มีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันไม่จบไม่สิ้น แม่เพ็ญก็คิดว่า โอ้โห มันทางโซเชียลมีเดีย ดารงดาราคนมีชื่อมีเสียงคนดังอะค่ะ มันวุ่นวายขนาดนี้เชียวเหรอทั่วโลกเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่ทั่วเมืองไทยหรือว่าประเทศไทยเท่านั้น อันนี้มันทั่วโลกเลยค่ะ มันดังทั่วโลก ที่ดังทั่วโลกนั้นเพราะว่าคนไทยอยู่ทั่วโลกค่ะ แล้วเขาเอามาพูดมาคุยกันที่นี่ก็เหมือนกันมีการคอมเมนต์เรื่องนั่นเนี่ยค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญก็ยังไม่ได้คอมเมนต์อะไรแม่เพ็ญก็ออกมาพูด ออกมาให้ข้อคิดเห็นนะคะ ในคลิปนี้แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะเม้นอะไรก็เลยมาให้ข้อคิดเห็นในคลิปเป็นการส่วนตัว <laughs> เวลาซื้อทองก็จะต้องซื้อทอง ร้านทองที่มีชื่อดัง ขนาดร้านทองที่มีชื่อดังในกรุงเทพแม่เพ็ญยังไม่อยากจะซื้อเลยนะคะ พูดไปแล้วอย่าหาว่าแม่เพ็ญสอนนะคะแม่เพ็ญยกตัวอย่างมาจากตัวเองไงค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญซื้อทองที่กรุงเทพ รู้สึกว่าจะมีสองเส้นนะคะแม่เพ็ญน่ะ เช็คทองไม่เป็นทอง100%หรือไม่100%แม่เพ็ญไม่รู้ ถ้าจะให้ชัวร์จริง ๆนะคะแม่เพ็ญคิดว่าไปซื้อทองที่ร้านทองเยาวราชดีกว่า เพราะว่าเขามีประกันให้และมีใบให้ทุกเส้น คือขายได้โดยราคาไม่ตกแม่เพ็ญประกันตัวเองโดยการที่ไปซื้อทองที่ร้านทองเยาวราช แล้วขนาดร้านทองเยาวราชนะคะแม่เพ็ญก็ยังถามเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยเลยค่ะว่า ถ้าจะไปซื้อทองจะไปซื้อที่ไหน เขาก็แนะนำเลยค่ะ ว่าร้านทองเยาวราช ที่เยาวราชก็มีร้านทองเยอะเรียงกันเป็นตับๆค่ะ <laughs> ติดกันเยอะมาก แต่แม่เพ็ญก็เลือกที่จะไปซื้อร้านที่ชัวร์กว่า หรือว่าเด่นกว่าใหญ่กว่า ในเยาวราชนะคะ ก็มีเพื่อนแนะนำให้ร้านไป แล้วแม่เพ็ญก็ไปซื้อค่ะ แม่เพ็ญก็ได้ไปซื้อที่นั่นทั้งสองครั้งเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าแม่เพ็ญเสียทองไปทั้งสองครั้งเลย ซื้อทองที่เยาวราชไปสองครั้ง แล้วก็หายสองครั้ง คือโดนโจรปล้นค่ะ ปล้นแบบหลอกลวงตามที่แม่เพ็ญเคยลงคลิปไปค่ะ เอาทองไป6 บาท เส้นแรก เขามา เอาจากคอแม่เพ็ญเลย เส้นที่สอง เขาเอาจากคอ ของสามีแม่เพ็ญนะคะ ตอนที่อยู่ด้วยกันคืออดีตสามีค่ะ โดนปล้น ทั้งสองคน อยากจะแนะนำหากใครอยากจะซื้อทองโดยชัวร์ๆนะคะ ไม่ต้องมาซื้อที่ร้านคนดังหรอกค่ะ แม่เพ็ญออกไปข้างนอกมา ตอนนี้ก็ได้เข้ามาถึงบ้านแล้วก็เลยจะ ต่ออีกนิดหน่อยค่ะแม่เพ็ญจะขอแนะนำนะคะ ไม่ได้สอนแต่แนะนำค่ะ คือ โฆษณาชวนเชื่อ มันน่ากลัวนะคะ แม่เพ็ญเห็นแม่ค้าออนไลน์ขายของซื้อทองซื้อของแบรนด์เนมอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ซื้อมาแพงๆแล้วมาขายลดราคา แล้วเขาจะได้กำไรตรงไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเขาไม่ได้กำไร และบ้านช่องห้องหับ รถหรูหรา คืออยู่อย่างคนรวยหลายร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเอามาจากไหน เพราะว่าซื้อของ มาก็ราคาสูงแล้วยังมาขายถูกๆให้ลูกค้าอีกแม่เพ็ญยังคิดเลยว่าแล้วเงินพวกนี้มาจากไหนทำไมเขารวย แล้วเขาได้อะไรเขาขายถูกอ่ะเขาได้อะไร แม่เพ็ญคิดอยู่ค่ะ อันนี้แม่เพ็ญก็ไม่รู้การตลาด แต่พูดถึงเรื่องทองแม่เพ็ญขอแนะนำเลยค่ะ คือไปซื้อร้านที่ห้างทองเยาวราชเลย ไปซื้อร้านใหญ่ๆร้านที่ดังร้านที่รับประกัน ขนาดร้านทองที่เยาวราชเป็นร้านเล็ก แล้วก็คือมันไม่ค่อยจะโด่งดังอะค่ะไม่ค่อยจะมีคนรู้จักแม่เพ็ญก็จะไม่ซื้อค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญดูทองไม่เป็น เช็คเองไม่เป็น นอกจากเขาขายอะไรให้ ก็ต้องเอาอย่างที่เขาบอกจะมารู้ตัวอีกที ก็ตอนขายค่ะ เวลาเขาซื้อทองกลับเขาก็จะขูดดูทองเขาจะเช็คเขาจะคือเขามีวิธีเช็คของเขาอะค่ะเขาจะบอกได้ว่าทองมีกี่เปอร์เซ็นต์ทองแท้ทองปลอม มันจะมารู้มาตื่นตรงที่ขาย แต่ทีนี้คนเขาซื้อมาแล้วใบเสร็จรับเงิน เขาก็ไม่ได้เก็บเอาไว้แล้วบางคนก็อาจจะมีใบเสร็จรับเงินแต่ไม่ได้เก็บเอาไว้หรือว่าลืมหลง หรือหาไม่เจออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ที่แน่ๆถ้าทอง 100% แล้วนะคะ จะบินหายใบเสร็จรับเงินหายอะไรเงี้ยแต่ว่าค่าทองคงที่ คือจะตามตลาดตามนั้นเลย ถ้าทอง 100% แต่ถ้าเป็นทองปลอมมันก็ต้องอาศัยใบ เสร็จรับเงินนะคะ ถึงจะรู้ว่าขายได้ถ้าไม่มีใบเสร็จเขาก็ไม่ยอมซื้อกลับ อะไรเงี้ยค่ะปกติเป็นทอง 100% ขายที่ไหนก็ได้ ที่ไหนเขาก็ซื้อค่ะ เนี่ยค่ะแม่เพ็ญเข้าไปดูข่าวไปเห็นความวุ่นวายเรื่องนี้แล้วก็ คิดค่ะทำไมอะไรเงี้ยคนอื่นเขาก็น่าจะคิดอย่างที่แม่เพ็ญคิดแม่เพ็ญน่ะไม่ได้ฉลาดอะไรหรอกค่ะที่แม่เพ็ญคิดอย่างนั้นเพราะว่าแม่เพ็ญน่ะมีเงินน้อยเวลาเห็นแม่ค้าซื้อทองแล้วมาขายถูกๆซื้อแพงขายถูก แล้วไม่ฉงนใจหรือไงคะแม่เพ็ญคิดว่านะทำไมก็ไม่ฉงนใจ ว่าเอามาขายถูกได้ยังไงเอากำไรที่ไหนมาซื้อแพงขายถูก แล้วจะเอาอะไรมารวย นี่แหละค่ะแม่เพ็ญก็คิดเอาเองบางคนก็ซื้อทองมา เก็บเพื่อเอากำไรบางคนก็ซื้อทองมาเพื่อความฉุกเฉินเผื่อมีอะไรก็จะขายได้ เพราะว่าเป็นเงินนี่มันไปไว เป็นทองนี้มันได้ประดับแล้วก็มันไม่ไปไว มันก็จะเก็บได้แล้วก็ขายได้กำไรยิ่งเก็บ ก็ยิ่งราคาดีเป็นทองเก่ายิ่งราคาดีนี่แหละค่ะแต่แม่เพ็ญเข้าใจคนที่ซื้อ แต่ก็เข้าใจคนขายด้วยค่ะ แม่เพ็ญก็จะมองเห็นทั้งผลประโยชน์ทั้ง ผลเสียในเรื่อง ซื้อขายแต่ที่แม่เพ็ญติดตามมา แม่เพ็ญจะขอเอ่ยชื่อนะคะว่า พิมรี่พายขายทุกอย่าง เขาก็เคยโดนมาเหมือนกันแต่มีความรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้จุดนั้น เหมือนกับว่าเขาขายทุกสิ่งทุกอย่างแบบฉลาดฉลาดมากเลยค่ะ คือ ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดเขาจะเรียนรู้ทันที แต่อย่างที่ข่าวออกมาในเรื่องของแม่ตั๊กเนี่ยค่ะเขาขายมาหลายปีแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข่าวมันเพิ่งจะมา ดัง ทีนี้มันเลยเป็นปัญหาใหญ่ แต่แม่เพ็ญก็เข้าใจเขาเข้าใจเราอะค่ะ เข้าใจคนขายเข้าใจคนซื้อ แต่แม่เพ็ญก็ จะมาออกความคิดเห็นแค่นี้ค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็นของแม่เพ็ญเองค่ะ โดยปัญญาน้อยๆ <laughs> เอามาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆจง โชคดีและปลอดภัยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ